อืมพี่ว่ามาไหนมาไหนคะ
มามาทำยา
มาสนามหญ้า ทิวาชอบไหม
ชอบ
โอ้
นั่งมือ
ล้างมือ ไม่ต้องล้างหรอก ไหนให้หมอนไปล้างมือ ให้หมอนไปล้างมือ อืม หืม อืม ทิวาชอบไหม ล้างมือ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยไปล้างลูกเล่นทีเดียว อืม ฮะ ทิวาทำอะไรคะ ยิม ยิมมาสวนหลังบ้านนะเนี่ย ทิวาทำอะไร ฮะ จับมะม่วงเหรอ หืม
Mango.
Mango
ว่าจะวันนี้
อืม
ว่าจะวันนี้
อ๋อ ระวังมันยางมันออกนะลูก อืม
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ถ้าพ่อมึงอ่ะ
อืม ช่างมัน ช่างมันยังไม่ถึงเวลากิน <laughs> อ่ะลุกขึ้นมา